สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมกุหลาบนะคะ ที่ในสวนที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ ให้ดอกดกออกดอกสวยนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเลยนะคะ ต้นที่น่าปลูกต้นแรกนะคะ คือกุหลาบมาสุระนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นกุหลาบญี่ปุ่นเนาะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะ ดอกดกด้วย อันนี้มาโซละนะคะ ออกดอกเป็นพวงเลย ออกเป็นช่อนะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มโรยลาแล้ว เพราะว่าออกมาหลายวันแล้วเนาะ ก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายจริงๆนะ ทนโรคทนแมลงนะ ใบเขาก็จะเป็นสีเขียวไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะ ใบก็จะเลี่ยม เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายเนาะ แล้วก็ให้ดอกดกรอบดอกไวนะ พอเราตัดแต่งเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เนาะ เขาก็จะแตกออกมาเลย อันนี้เขาเพิ่งตัดไปได้ไม่กี่วันเลยนะ ก็เริ่มแตกแล้วนะ นี่นะคะ มาโซละนะ เลี้ยงง่ายด้วย แล้วก็หอมด้วยนะ มาโซละเนี่ยมีกลิ่นหอม แต่หอมไม่แรงนะ หอมอ่อนๆเนาะ ต่อมานะคะก็คือกุหลาบยี่สุนค่ะ เป็นกุหลาบเก่าโบราณของไทยนะ อันนี้ยี่สุนดอกใหญ่เนาะ ก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกดกออกเป็นพวงนะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย ทนโรคทนแมลงเนาะ นี่นะคะ อันนี้เขาเพิ่งแย้มเนาะ ชอบอากาศร้อนนะ แล้วก็เลี้ยงง่าย เป็นกุหลาบพุ่มไม่สูงเนาะ เป็นกุหลาบพุ่มเตี้ยนะ แล้วก็เลี้ยงง่าย ออกเป็นพวงนี่ อันนี้พวงนี้นะ ยังไม่บานนี่ อันนี้เขาเริ่มแย้มนะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่สามารถทำมาชงชาได้ ใช้ตกแต่งอาหารในเค้กก็ได้เนาะ แล้วต่อมานะ ก็คือต้นนี้นะ Bishop Castle นะ ก็นางก็ออกดอกดกนะ ดกเลี้ยงง่าย เป็นกุหลาบเลื้อยนะ สายพันธุ์อังกฤษ ดอกดกเลี้ยงง่ายนะ ออกดอกเป็นพวงที่สำคัญนะ หอมมากด้วย เดินเข้ามานี่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งสวนเลย ยิ่งตอนเช้าๆนะ หอมมาก แล้วก็ทนโรคทนแมลงนะ ชอบแดด อันนี้แดด 100% เลยนะตรงนี้นะ นี่ ก็เริ่มโรยแล้วนี่ ดูช่อนี้แล้วกันนะ ดูความดกของเขานะ นี่ช่อเดียวนะ นี่ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายจริงๆนะ แล้วก็เป็นกุหลาบสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านควรมีเลยนะ แล้วก็สามารถทำเป็นชาได้นะ เพราะว่าไม่ต้องฉีดยามาก ไม่ต้องฉีดยาก็ได้นะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่าย อันนี้ก็ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรมากเนาะ ปลูกทิ้งๆขว้างๆเนาะ ก็บางวันก็รดน้ำด่าง บางวันก็ไม่ได้รดนะ บางทีก็รดวันเว้นวันนะ แต่ว่าอันนี้เราปลูกเขาในดินเนี่ย ถ้าไม่ต้องรดทุกวันก็ได้ แต่ถ้าปลูกในกระถางนะ แล้ววางไว้บนพื้นปูนเนี่ยต้องรดทุกวันนะ ไม่งั้นเขาก็จะเหี่ยวได้เนาะ อันนี้เราปลูกในดินเนาะ ก็จะช่วยรากเขาก็จะหาอาหาร พื้นดินก็จะอุ้มความชุ่มชื้นไว้เนาะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราพามาชมต้นนี้เลย Yellow My Love นะ เป็นกุหลาบพุ่มนะ สีเหลืองสวยมากเลย ออกดอกดกนะ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะ นี่นะคะ ทนโรคทนแมลงเหมือนกันนะต้นนี้ สีสวยถูกใจเนาะ กุหลาบสีเหลือง แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ ออกทีเป็นพวงเลยนะ ช่อนี้ก็หลายดอกอยู่ อันนี้ก็เขาโรยแล้วเนาะ นี่ก็เพิ่งจะบานเนาะ นี่ เป็นกุหลาบน่าปลูกอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ ไปลองหาข้อมูลดูนะ บางคนก็ว่าเป็นกุหลาบฝรั่งเศส บางคนก็ว่าเป็นกุหลาบอังกฤษ ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่า Yellow My Love เนี่ยเป็นกุหลาบจากประเทศอะไรนะคะ ต่อมานะคะ เดินชมในสวนเนาะ อันนี้ค่ะกุหลาบ ROE วันนี้นะคะ ดอกเขาก็ออก เราก็เริ่มโรยไปแล้วเนาะ นี่นะ ROE ส่วนช่อนี้ก็ยังไม่บานเนาะ เป็นกุหลาบพุ่มนะที่ออกดอกเป็นพวง สีเขาก็จะเป็นสีแบบปูนแห้งนะ เป็นกุหลาบที่จะเลี้ยงง่ายหรือเปล่าไม่รู้ แต่อยู่ในสวนที่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายนะ เพราะเราลงดินเนาะ ก็โรคแมลงก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ออกดอกบ่อยด้วย ออกดอกเป็นพวงเนาะ แต่ว่าวันนี้ไอ้ที่บานอะเขาโรยแล้วนะ ก็เหลือแต่ที่ตูมก็ยังไม่บานเนาะ ต่อไปนะคะ กุหลาบที่ปลูกง่ายอีกต้นหนึ่งก็คือกุหลาบคอนสแตนต์นะ กุหลาบคอนสแตนต์เนี่ยเป็นกุหลาบอังกฤษนะ เขาชอบอยู่ในเมืองหนาว ถ้าเมืองหนาวเขาจะเป็นถ้วยนะ อันนี้ <laughs> บ้านเราอ่ะเป็นเมืองร้อนนะ ก็ได้ประมาณนี้นะ เป็นกุหลาบสีชมพูอ่อนเนาะ ตอนตูมเนี่ยเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มนะ พอบานไปเขาก็อ่อนลง เป็นกุหลาบเลี้ยงง่ายนะ ออกดอกดก ออกเป็นพวง เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ นี่นะคะ คอนสแตนต์น้องเขาก็จะเลื้อยเก้งก้างไปเรื่อยเลย นี่ ออกดอกดกมากนะ ทนโรคทนแมลงนะ ปลูกง่าย เน้นเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะคะ กุหลาบอย่างพวกสีแปลกๆ อย่างพวก คอฟฟี่เนี่ยเลี้ยงยากเนาะ ลองซื้อมาปลูกแล้วตายก็เลยอยากจะปลูกที่กุหลาบที่เลี้ยงง่ายๆ ไม่ต้องเอาใจใส่มากเนาะ อันนี้ก็ อย่างว่าแหละเราปลูกในดินเนาะ เขาก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะ บางทีก็เว้นวันหรือบางทีก็เว้น2วันเลยอะ ถ้าแดดเขาไม่จัดเนาะ ก็เป็นต้นไม้ที่ ปลูกง่ายอีกชนิดหนึ่งเนาะ ต่อมานะ ต้นนี้นะก็คือกุหลาบ Mini Eden นะ เป็นกุหลาบ พุ่มขนาดกลางเนาะ ไม่สูงมากเนาะ ก็เป็นกุหลาบที่ ข้างในสีชมพู ขอบก็จะเป็นสี ขาวนะ เป็นกุหลาบที่บานทนมากๆเลย อันนี้ก็บานมานานแล้วนะ ก็เป็นบานทนเป็นอาทิตย์เลยนะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ออกดอกดก แล้วก็ออกเป็นพวงด้วย แล้วก็เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่าย ตอนแรกคิดว่าเขาจะเลี้ยงยากเนาะ เลี้ยงแล้วนะ ก็เลี้ยงไม่ยากนะ แล้วก็เป็นกุหลาบ อันนี้เราปลูกไว้ในกระถางด้วยนะคะ นี่ ต่อมานะคะ ต้นนี้ก็คือกุหลาบ Prosperity นะคะ ก็เป็นกุหลาบสีขาวนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยอะ เลื้อยไปไกลมากนะ แล้วก็เกเรมากด้วย แล้วก็แต่ก็เขาก็ออกดอกดกนะ ออกเป็นพวงเลย อันนี้ก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่ารอบดอกเขาเนี่ยจะช้ากว่า พวกมาโซละนะ แต่เขาก็ออกสวยนะ ตอนออกใหม่ๆเนาะ เหมือนคล้ายๆดอกมะลินะ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ <coughs> นี่นะคะ ออกเป็นพวงเลย ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะ แต่ยังไม่บานนะ ออกเยอะมากด้วย นี่ค่ะ เป็นกุหลาบที่ทนแดดทนร้อนได้อย่างดีด้วย ทนแล้งด้วยนะคะ อันนี้แต่ว่าเป็นกุหลาบเลื้อยนะ แล้วก็ ต้นเขาจะไปไกลเลย ต้นนี้ปลูกยังไม่ได้ปีเลยนะ สูงมาก ไปไกล นี่ยังตัดทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ ตัดแต่งออกไปเนาะ ก็เป็นกุหลาบที่น่าปลูกอีกต้นนึงเลย แล้วก็สวยด้วยเนาะ เราให้ดอกเนี่ย ดอกเขาจะดกเป็นพวงเลย ส่วนต้นนี้นะก็คือ Spirit of Freedom นะคะ ต้นนี้เราเพิ่งย้ายมานะ ตอนแรกเขาออกสวยนะ นี่ก็มีเริ่มมีดอก แต่เพิ่งย้ายมาก็ยังพอได้อยู่นะ กำลังแทงกระโดงเลย กระโดงนี้น่าจะมีหลายดอกอยู่นะ เราเพิ่งย้ายมา แต่เราปลูกไว้ในกระถางนะ แต่เราก็วางไว้บนพื้นดินน่ะ รากเขาก็ลงดิน เขาก็งามดีนะคะ ก็เป็นกุหลาบสายพันธุ์อังกฤษที่ปลูกง่ายนะ ทนโรคทนแมลงได้อย่างดีเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมเนาะต้นนี้ London Eye ค่ะ London Eye เป็นกุหลาบดอกใหญ่นะ ดอกเขาใหญ่มากแล้วก็บานทนนะ บานทีอยู่ได้นานเลยสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายออกดอกดกนะ ออกทีก็ออกเยอะแล้วก็ให้ดอกไวด้วยแหละ มาที่ต้นนี้นะคะก็คือกุหลาบแคมาแตงนะคะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะ เป็นกุหลาบเลื้อย เป็น ดูแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนดอกกุหลาบเท่าไหร่นะ แต่เขามีหนาม เป็นกุหลาบที่มีกลีบไม่ได้ซ้อนกันเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ออกดอกเป็นพวง ออกดอกดกสวยมากนะคะ เกสรเขาเห็นไหมคะ เกสรสีเหลือง กลีบเขาก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะ ออกดอกดกมากนะคะ ออกดอกเป็นพวงนะ เคยออกทีนึงนะ น่าจะถึง 50-60 ดอกด้วยกันเลย แล้วต้นนี้นะคะก็คือกุหลาบมอนไกลกังวลค่ะ เป็นกุหลาบที่ได้ชื่อพระราชทานจากพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวงนะคะ เป็นกุหลาบ ที่ปลูกง่ายนะคะ กลิ่นหอมแรงนะคะ หอมแรงน้องๆ Bishop Castle เลยค่ะ แล้วก็เป็นกุหลาบที่ ออกดอกดกนะคะ จากเห็นจากตรงนี้แล้วนะคะ ดกมากแต่เขายังไม่บานนะคะ ออกดอกดกออกเป็นพวงนะคะ แล้วก็เป็นกุหลาบ สีชมพูอ่อนนะ แล้วก็เป็น กุหลาบที่สามารถนำมาชงชาได้ เป็นกุหลาบที่ทนโรคทนแมลงนะ เลี้ยงง่าย เป็นกุหลาบที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ มาที่ต้นนี้เลยนะคะ กุหลาบมองเคอร์ค่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะ จุดเด่นเขาก็คือเป็นกุหลาบไร้หนามเนาะ ก็เป็นกุหลาบ สีชมพูอ่อนนะคะ ออกดอกเป็นพวง ออกดอกดกนะ เลี้ยงง่าย ออกทีออกเยอะๆเลย สวยมากนะคะ ทนโรคทนแมลงนะ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่าย ปลูกง่ายนะ เป็นกุหลาบพุ่มกึ่งเลื้อยนะคะ ออกดอกดกสีสวย น่าปลูกอีกชนิดเลยค่ะ แล้วมาตบท้ายด้วยนี่นะคะ กุหลาบต้นนี้ก็คือกุหลาบ Pink Summer Snow นะคะ เป็นกุหลาบ กึ่งเลื้อย กุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบกึ่งเลื้อยเนาะ ออกดอกดกมาก อันนี้ ออกเป็นพวงนะ ไปหนึ่งรอบแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังแตกใหม่เนาะ ก็เริ่ม โรยลาแล้วนะ ต้นนี้เป็น กุหลาบน่าปลูกเลย ยิ่งเราปลูกตาม กำแพงรั้วบ้านเนี่ย เขาก็จะไต่ไปตามนั้นนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยที่สวยให้ดอกดกออกดอกทั้งปีเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาแนะนำนะคะ กุหลาบที่น่าปลูกในสวนเล็กๆของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นราชาวดีสีขาวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคุณนายตื่นสายเราปลูกไว้ ให้เขาคุมหญ้าน่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ